สุนทร ชาแนล
ครับ ถึงบรรยากาศจะเศร้าๆเหงาๆนะครับ หลังจากที่ เราสูญเสียแม่ของแฟนไปนะครับ หลังจากที่เรา เดินทางมาจากในเมืองนะครับ เราก็ยังมีมุมดีๆนะครับ ที่มานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ นี่นะครับก็ หลังจากไม่ได้หลับได้นอนมาทั้งคืนนะ บรรยากาศเศร้าๆเราก็แวะ จิบกาแฟเย็นๆนะครับจิบกาแฟที่ เดอะกิ่วม่วงนะครับมีวิวเมืองน่านนะครับวิวของจังหวัดน่าน ก็มีมุมดีๆให้ดูนะครับ ตอนนี้เป็นหมอกแรกนะครับหมอกแรกของ อ่าปีนี้นะ เป็นปลายฝนต้นหนาวนะครับ วิวดีมากนะครับสำหรับ เมืองน่านนะครับ แล้วก็นั่งจิบกาแฟเย็นๆกันนะ หลังจากที่ ทั้งคืนไม่ได้หลับได้นอนมานะครับ ก็แวะมาจิบกาแฟกัน บรรยากาศก็เป็นใจนะครับ นี่คือ เจ้าของร้านกาแฟ เดินไปเดินมานะทำความสะอาด วิวแต่ละมุมเราไม่อยากจากไปเลยนะครับสวยมาก อากาศอย่างนี้บรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้พบยากนะครับแต่ก็ไม่ได้พบกันบ่อยๆนะ วันนี้โชคดีของเรานะปลายฝนต้นหนาวนะ นี่นะครับวิว วิวตรงนี้เป็นจุดน่ามองมากนะไม่ใช่มีจุดเดียวนะครับที่จังหวัดน่านมีเยอะมากนี่ ก็อยากจะเก็บภาพสวยๆนะฮะมาให้ทุกๆท่านนะครับได้ชมกันนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมนี่จากวิวที่ถ่ายจากข้างบนลงไปนะ แล้วก็มีทะเลหมอกสวยงามมากนะข้างล่าง อยากจะเก็บภาพเหล่านี้นะฮะมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะ หมอกนี้นะครับ พอสายมาก็จะจางไปนะครับ แต่ก็จะได้บรรยากาศอีกอารมณ์หนึ่งนะ จุดจุดนี้ ผม มาจอดเป็นประจำนะครับ จิบกาแฟเย็นๆ ทุกครั้งที่ได้มาที่นี่นะครับ วิวสวยงามมากนะครับ เป็น ที่ที่น่าดูนะครับ หลายจุดนะครับที่จังหวัดน่านนะครับ ก็จะนำเสนอ ให้ดูในอีกหลายๆ อี พี นะครับ ก็จะมีทยอยลงมานะครับ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะ ขับรถ หาจิบกาแฟเย็นๆกัน กินนะ ผมไม่อยากจากบรรยากาศแบบนี้ไปนะครับ <laughs> ก็อยากจะดูนานๆนะ แต่ด้วยที่เราก็มีภาระนะครับ ที่จะต้อง เดินทางอีกนะ ไปทำธุระอีกหลายหลายอย่างนะ เรื่องยุ่งๆกำลังรออยู่ข้างหน้าก็ สละเวลามาจิบกาแฟซะหน่อยนะ เพื่อเราจะได้มีพละกำลังเดินทางต่อไปนะครับทำในเรื่องต่อไป นี่นะครับ การจัดแต่งสถานที่ของเขาก็ ดูดีนะครับ อยากจะถ่ายมานำเสนอหลายๆซอกหลายๆมุมนะครับ เพื่อ จะได้ซึมซับบรรยากาศกันนะครับ นำเสนอหลายๆซอกหลายๆมุมนะ นี่นางเอกชาแนลนะครับ ก็อยู่ในอาการโศกเศร้านะครับ ที่สูญเสียแม่ไปนะครับ ก็ ไม่ว่ากันนะครับ เกิดแก่เก็บตายนะ เราก็ สู้กันมาอย่างที่สุดแล้วนะครับ แต่ในที่สุดก็ ไปตามวัฏจักรนะครับ แล้วก็ปีกเวลามาชมวิวนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ก็ ขอให้ชมคลิปต่อๆไปนะครับ เราก็จะนำเสนอไปเรื่อยๆนะครับ มีอีกหลายคลิปนะครับ ที่กำลังจะตัดต่ออยู่ ช่วงนี้ก็จะพยายามนำเสนอคลิป หลายๆคลิปนะครับ ที่ผมถ่ายถ่ายไว้นะครับ รวบรวมมาให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันนะ วิวแต่ละวิวนี่สวยงามมากนะ
สุนทร ชาแนล